โรงเรียนบ้านกอก ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2483 เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลบ้านนายูง โดยมีนายพรหมสอนสกุลเป็นครูใหญ่ อาศัยเรียนศาลาวัด เปิดสอนครั้งแรกตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขณะนั้นมีนักเรียนทั้งหมด 54 คน ต่อมานายโสภากุดโอภาสย้ายมาเป็นครูใหญ่ ชาวบ้านจึงได้บริจาคที่ดินจำนวน 17 ไร่ 68 ตารางวา สร้างอาคารชั่วคราวหนึ่งหลัง เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2492 ปัจจุบันเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 132 คน ข้าราชการครู 10 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และนักการภารโรง 1 คน โดยมีผู้บริหารคือ นายประกาย นวสิมมา โครงการดีเด่นที่โรงเรียนดำเนินการ 1. โรงเรียนวิถีพุทธ 2. โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ 3. โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ 4. โรงเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา 5. โรงเรียนเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือที่เรียกกันว่า โรงเรียนสุจริต 6. โรงเรียนนำร่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านโอเน็ต ในปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนได้มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพฐ.และระดับประเทศ ด้าน NT ในปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนได้มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพฐ.และระดับประเทศ รางวัลระดับประเทศ ระดับภาค และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในปีพุทธศักราช 2552 โรงเรียนได้รับโล่รางวัล โรงเรียนคู่หูส่งเสริมทันตสุขภาพ จากเขตตรวจราชการสาธารณสุขที่ 10 และ 12 ของกรมอนามัย ในปีพุทธศักราช 2555 เด็กหญิงปณิดาดวงจันทร์ ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมระดับประเทศ ในปีพุทธศักราช 2556 สถานศึกษาได้เป็นแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2556 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับจังหวัด การประกวดบรรยายธรรมะระดับประถมศึกษาตอนต้น และระดับประถมศึกษาตอนปลาย ในงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดวงดนตรีโปงลาง ในงานแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช 2557 และปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีพื้นเมือง ที่จัดขึ้นในงานเทศกาลทะเลบัวแดงบาน หนองหานกุมภวาปี ในปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับขานประสานเสียงระดับประถมศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมเด่นด้านส่งเสริมอัตลักษณ์ผู้เรียน มีทั้งหมด 3 ด้าน 1. ด้านคุณธรรมจริยธรรม 2. ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา 3. กิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรีและการขับร้องเพลง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม โครงการวิถีพุทธวิถีไทย โรงเรียนมีกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การทำศาสนพิธี การร้องทำนองสรภัญญะ การทำกิจกรรมจิตอาสา การแต่งกายด้วยผ้าไทย ในด้านคุณธรรมจริยธรรมนี้ ทำให้นักเรียนได้มีสมาธิ มีสติ และเกิดปัญญา และได้เรียนรู้ถึงการที่จะประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเอง ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีธรรมชาติ โดยมีคุณครูเป็นผู้ให้คำแนะนำ และให้นักเรียนฝึกปฏิบัติเองเช่น การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเลี้ยงไก่พื้นเมือง การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงหมูป่า การเลี้ยงปลาดุก การปลูกผักสวนครัว การปลูกพืชสมุนไพร กิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรีและการขับร้องเพลง กิจกรรมด้านดนตรีและการขับร้องเพลง เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้รับจากครูผู้ฝึกสอน และนักเรียนได้รู้ถึง จังหวะ ทำนอง การขับร้อง และการเล่นดนตรี ทำให้นักเรียนได้ฝึกฝน ฝึกปฏิบัติเอง จนบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ จากการบริหารตามแนวทางการบริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียน เป็นการเสนอภาพความสำเร็จของโรงเรียน และเป็นเป้าหมายการดำเนินงาน ซึ่งแสดงถึงศักยภาพของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป